People of Thailand, be ready.
คนไทยจงเตรียมพร้อม
Because Jesus is about
เพราะว่าพระเยซูกำลังที่จะ
to pour out His Holy Spirit upon the entire nation.
เทพระวิญญาณของพระองค์ลงมาเหนือประเทศไทยนี้
Millions of Thai people.
และคนไทยนับล้านล้านคน
Millions of Thai people.
คนไทยนับล้านล้านคน
Not thousands, but millions of Thai people.
ไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นแต่เป็นหลักล้าน
Millions of Thai people
คนไทยเป็นหลักล้านล้านคน
will start to surrender their life
เขาจะมอบชีวิตของเขา
to the one who died on the cross.
ให้กับผู้ที่ทรงยอมตายบนไม้กางเขน
And in an open vision,
และผมเห็นภาพ เปิดออกมา
I saw Jesus, the Son of God,
เป็นภาพจากพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า
with his big arms embracing an entire nation, Thailand.
ที่พระองค์นั้นอ้าแขนของพระองค์และโอบประเทศไทยเอาไว้
He was weeping over Thailand.
และพระองค์นั้นทรงร้องห่มร้องไห้เหนือ ประเทศไทย
He said, I am the Lord of this harvest.
และพระองค์บอกว่าเราเป็นพระเจ้าเหนือที่นี้
I am about to heal the land.
เรากำลังจะเยียวยารักษาแผ่นดินนี้
I'm about to bless the people.
เราต้องการที่จะอวยพรผู้คน
I'm about to take away the veil of darkness.
เราต้องการที่จะเปิดผู้คนจากม่านแห่งความมืดมิด
When God the Father
เมื่อพระเจ้าพระบิดา
created earth,
ทรงสร้างโลกนี้ขึ้นมา
He created man.
พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น มา
And my Bible says He created man
และพระคัมภีร์ของผมบอกว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์
into His image.
ตามพระฉายตามพระลักษณะของพระเจ้า
That's amazing.
เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มาก
That's, that's glorious.
นั่นเป็นสิ่งที่จะเป็นสง่าราศี
He created you.
พระองค์สร้างคุณขึ้นมา
He wanted you.
พระองค์ต้องการคุณ
The Bible even says that we are the crown of His creation.
พระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นเหมือนมงกุฎที่อยู่เหนือสิ่งทรงสร้างทั้งปวง
Amen.
เอเมนไหมครับ
In John fourteen, verse twenty-seven, there you are.
ในพระคัมภีร์นะครับยอห์นสิบสี่ข้อ ยี่สิบเจ็ด
The Bible says, peace,
พระคัมภีร์บอกว่า
shalom,
สันติสุข ชาโลม
I leave with you.
เรามอบไว้ให้แก่ท่าน
Jesus said, my peace
พระเยซูบอกว่าสันติสุขของเรา
I give to you.
เรามอบให้แก่ท่าน
Jesus is here tonight
พระเยซูทรงอยู่ที่นี่คืน นี้
to give you His peace.
เพื่อให้คุณมีสันติสุข